สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ Rainbow Shot นะคะที่ติดค้างกันไว้เนาะเพราะว่ามีคนถามว่าถ้าเราไม่ใช้น้ำส้มของติ่งฟงแล้วใช้น้ำผลไม้กล่องเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะก็เลยลองมาทำให้ดูแทนนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบน้ำส้มแบบเป็นกล่องก่อนนะคะ อ่ะน้ำส้มกล่องก็ ใช้ของอันนี้แหละเนาะ ก่อนอื่นก็จะใช้เป็นน้ำทับทิมนะคะเกรนาดีน ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ อ่าน้ำแข็งเต็มแก้วแล้ว ถัดมาก็คือเป็นน้ำส้มนะที่ถามกันเข้ามานะคะว่าถ้ามันเป็นน้ำส้มเนี่ยจะสำเร็จ หรือไม่นะคะอ่ะน้ำส้ม สูตรเดียวกันเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ วางก่อนจะได้ไม่วิ่งอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ สาดลงไปเลยนะคะ วันนี้พี่เบิ้มจะทำเจ็ดแก้วนะคะ โอ้คิดว่าน่าจะได้แหละถ้าแยกชั้นแบบนี้นะคะแล้วก็จะใส่เป็น วอดก้านะคะขออนุญาตเทข้างล่างนะจ๊ะ วอดก้า อาใส่วอดก้า ไม่นิ่งไม่นิ่งแป๊บนึงนะอาใส่วอดก้าที่ ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็สาดลงไปเลยนะคะ อ่า ถัดมาเราก็จะมาราดเลยนะคะ
ไม่ไปไหนช่างมัน
อ๋ออยู่นี่โอเคเราก็จะใช้
นั่น
strainer ปิดนะคะอันนี้จะไม่จะไม่ราดเนาะเพราะว่าวันนี้จะลอง test แค่เจ็ดแก้วเนาะคิดว่าน่าจะพอดีเนาะไม่ ไม่ราด
พอดี
เครื่องดื่มไปก่อนนะคะ
เอาได้ได้
ปึ๊บ
ได้นะจริง
เกือบไม่สำเร็จอะ
ไม่ได้มันมัน เฮ้ยสี่
สีไม่สวยเท่า สีไม่สวยเท่าน้ำส้มของติ่งฟงนะคะ
เฮ้ยแต่สี
แล้วก็ได้แค่หกแก้วด้วย
สีกำลังดี ไม่ไม่เลย
อ่ะ สรุปได้ชัดเจนเลยนะคะว่า
สี
ใช้เป็น น้ำส้ม แบบนี้ สีสวยกว่านะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ช่วยกันชิมดีกว่ามา มาเร็วช่วยกันชิมแล้ว ช่วยกันชิมแล้ว ได้แค่หกนะคะ เอาไม่มีใครช่วยกันชิมเลยเว้ยอ่ะ มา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  เอาไม่
แก้วที่สาม
เฮ้ยเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเอ้ยคนจะได้เห็นหน้าเร็ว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 
มา
เข้ามาข้างในนะคะ
แป๊บนึงเดินมาก่อนเนาะ
อ่ะเขากินสีส้ม
เขากินสีแดงเอ้ยเขากินสีนี้ กินน้ำสับปะรด
อ่ะเขา
เขียว
เอออ่ะไอวันแก้วแรกเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดหยุดเรามาหน้ากล้องก่อน
เอ้ยไม่มีคนหลบนะคะไม่ยอมเข้ามาข้างใน
ยังไม่ได้กินเลยกินไม่เลย
เราเรายังไม่ได้คุยกับ
ชนชน
ชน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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
ไปแล้ว
ดีอ่ะ
ไม่นะ
เบิ้มว่าอันนั้นน่ะสุดอร่อยกว่าใช่
มันจืด
เบิ้มว่า
ติ่งฟงอร่อย
อร่อยกว่าใช่
อันนี้มันมีเนื้อไงชอบกินเนื้อผลไม้
มันจืดกว่า ใช่มันจืด
มันแล้วก็สีไม่สวยเหมือนกับของติ่งฟงด้วยนะคะ
เขียวแล้วไม่รู้
พิมพ์ใจสักช็อตไหมคะ มาเร็ว เอ้ยน้ำส้ม
ไปได้ไป
สี เป็นน้ำส้ม
เหล้ามัน
เป็นอันนี้จะหวานเลย
เหล้ามันแรง
อ่ะเลือกให้เลือกให้เลือก
มันกินมัน
มันหวานไอ้น้ำทับทิม
รู้ว่าเร็วๆไม่จับ อร่อยใช่ไหม
อ่ะ
ถ้าเราใส่เหล้าเพิ่มแล้วนะ
แล้วก็ขอดูใบอนุญาตกีฬา
มันอร่อยจริงนะ
รสชาติมันแปลกว่ะ
มันอร่อย
รสชาติมันแปลกมากอ่ะ อย่างที่บอกไปนะคะสรุปได้เลยว่า ใช้น้ำผลไม้ของติ่งฟงผสมออกมาดีกว่านะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะใครอยากได้เครื่องดื่มแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะถ้าทำได้ก็จะมาทำคลิปให้รับชมนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช้อนสอง